อันป้าตักไปทางแบบ
ผู้ใดพาตัก
ไปทางดำ
ว่าไป เกือบเด้ เอาเท่าก่อนเปียวเท่าก่อนไป เปียวเท่าก่อน
ไปก่อน
เปียวเท่าก่อนไป
มาเร็ว
ไหว เอาเท้าก่อน
มาบ่ต้องเอาดอกมาเร็ว
มันฮ้อน
บ่ฮ้อน
เอาเท้าไป เอาเท้า มึงแล่มาตั้งไก่มึงเอาเท้าเลยนะ <laughs> ไปเอาเท้า
ปุ๊ก
ไปเอาเท้า
ปุ๊ก
ปุกอยู่ปุกอยู่ผัว เนี่ยไปเอาเท้าก่อน มันฮ้อนมันฮ้อน
ปุ๊ก
ไม่
ปุ๊ก เนี่ย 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 ปุ๊ก
ฮ้อนบ่เนี่ยฮ้อนบ่เนี่ย ฮ้อนตีน
น้ำกิน
เอาสิใส่เกือบกันจังได <laughs> ป้าก็ฮ้อนตัว ฮ้อนตีนฮ้อนตีนเดี๋ยวเท้าก่อน